ก็ถ้าถ้าพวกเรานำไปใช้แล้วนะครับ คิดว่ามีข้อบกพร่องหรืออยากจะปรับแก้อย่างไรนะครับ ก็ยินดีรับฟังตลอดเวลานะครับ เพื่อจะได้ปรับปรุงได้ อันนี้เป็นแค่เวอร์ชันหนึ่งของเรานะว่า หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยนะครับ มันจะอาจจะมี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เวอร์ชันสอง ตามมานะครับ หลังจากที่เราใช้ไปแล้ว แล้วเราดูซิว่า มันเหมาะกับกับภาคปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป้าหมายและแนวทางของเรานะครับ ก็ระหว่างวันนี้ไหนๆคุณวินยูอยู่บนเวทีก็จะแทรกตรงไหนก็เชิญได้เลยนะครับ ถือว่าคุยกัน นะครับ ก็ได้ตามหน้าตานี้มาชื่อ นะครับนะเรามีหลักเกณฑ์ของเราที่เราก็อยากได้ชื่อย่อสั้นๆ เพราะเวลาเขียนชื่อหลักเกณฑ์ถ้าเขียนสั้นๆ แล้วมันก็ดูไม่ได้ความนะครับ แต่พอเขียนยาวๆก็ก็คุยกันยากนะครับ ตอนนี้เรามีชื่อที่เป็นทางการที่เป็นภาษาไทยคือเกณฑ์การประเมินความยั่งยืนทางพลังงานและสิ่งแวดล้อมไทย นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นสำหรับอาคารสร้างใหม่นะครับ ในอนาคตเราก็หวังว่าเราจะเราจะมีเวอร์ชันสำหรับอาคารที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีการโหวตกันในกลุ่มกลุ่มคณะทำงานนะครับ ก็ก็เวียนกันอีเมลกันกว้างขวางพอสมควรนะครับ ก็มีหลายชื่อมีหลาย choice ให้เลือกกันมานะครับ ในที่สุดเราก็ได้ชื่อนี้มาเป็น TREES นะครับ T R E E S นะครับ ซึ่งก็ย่อมาจาก Thai Rating of Energy and Environmental Sustainability นะครับ ก็เวอร์ชันนี้สำหรับ New Construction ก็สำหรับอาคารสร้างใหม่หรือว่าเป็น Major Renovation นะครับ ก็ก็ได้หน้าตานี้คลอดกันออกมาวันนี้ ซึ่งเดี๋ยว วิทยากรทุกท่านก็จะจะมาเล่าประเด็นประเด็นสำคัญในแต่ละหัวข้อให้ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ได้รับทราบนะครับ ถ้าดูเป็นภาพใหญ่ๆนะครับ ก็เรามีทั้งหมด แปดสิบห้า คะแนนนะครับ เก้า ข้อบังคับนะครับคำว่าข้อบังคับเนี่ยคือต้องผ่าน นะครับ สิ่งที่เป็นข้อบังคับเนี่ยก็คือสิ่งที่ ที่เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับ ไม่ยากจนเกินไป แล้วถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะถือว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีอาคารเขียวเลย เพราะฉะนั้นต้องทำนะเป็นข้อบังคับ คือถ้าตกข้อบังคับนี่แปลว่ามันไม่เอาไหนจริงๆอ่ะยอมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อบังคับเลยจำเป็นต้องมีเอาไว้นะครับ แล้วก็ก็มีส่วนตัวที่เป็นคะแนนเนี่ยเป็นเหมือนทางเลือกนะครับ เราสามารถทำ บางข้อไม่ทำบางข้อได้ คือ แปดสิบห้า คะแนนเนี่ยโดยทั่วไปก็คงไม่มีใครสามารถทำได้ทั้ง แปดสิบห้า นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกินเกินความจำเป็นในในบางกรณีนะครับ นั้นถ้าท่านทำคะแนนยิ่งมากก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่งมากก็ยิ่งดี ยิ่งมากก็จะได้การ certify ในระดับที่ที่สูงขึ้นไปนะครับ สไลด์สุดท้ายสำหรับเรื่องของความเป็นมานะครับ นะครับก็ก็ในเรื่องความเป็นมาก็ถือโอกาสเล่าให้ให้ทุกท่านได้ได้รับทราบนะครับ จะได้พอเห็นภาพว่าแล้วเราจะเดินไปอะไรต่อ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวตอน session สุดท้ายเนี่ยเราจะเป็น panel discussion กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยพอมีหลักเกณฑ์ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วเราจะไปไหนกันต่อนะครับ เราจะไปยังไงกัน
ก่อนก่อนเข้าสู่หมวดผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะแทรกนิดหนึ่งอันนี้ไม่อยู่ในกำหนดการ ก็คืออธิบายวิธีใช้คู่มือนิดหนึ่งนะครับ เอ่อเอกสารที่ท่านได้รับไปแล้วนะครับ ก็คือจริงๆตัวที่ทำให้เราอ่านง่ายขึ้นนะครับ คือสารบัญนะครับ อยู่ที่หน้าสี่นะครับ ตั้งแต่หน้าสี่ไปถึง หน้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็นอกจากจะบอกว่าแต่ละหมวดเนี่ยเป็นหมวดอะไรบ้าง และมีหมวดย่อยอะไรบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าว่าอยู่หน้าไหนบ้างนะครับ จะดูตัวคอลัมน์สุดท้ายนะครับ อันนี้จะบอกถึงว่าคะแนนของแต่ละหมวดคือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีวงเล็บคำว่าบังคับอยู่นะครับ ก็หมายความว่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างหน้าที่เก้านะครับ บี เอ็ม หมวดที่หนึ่ง การบริหารจัดการอาคาร Building Management หน้าเก้าใช่ไหมครับ เพลินไม่ได้เตรียมสไลด์มานะขออภัยนะครับ ก็จะบอกว่าสามคะแนนก็คือมีเลขสามนะครับ ก็คือว่าหมวดนี้จะมีคะแนนเต็มทั้งหมดสามคะแนน แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะมีวงเล็บหนึ่งนะครับ วงเล็บหนึ่งก็หมายความว่าหมวดนี้จะมีหมวดที่บังคับ หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งหัวข้อนะครับ เสร็จแล้วพอไปเข้า หัวข้อย่อยคือ บี เอ็ม พี หนึ่ง นะครับ การเตรียมความพร้อมความเป็นอาคารเขียวนะครับ อยู่ที่หน้าสิบ อันนี้ก็จะเขียนว่าบังคับ ก็หมายความว่าหัวข้อนี้คือหัวข้อบังคับ ก็จะทำให้ทุกท่านเริ่มจากสารบัญก็จะอ่านแล้วทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวจะ มีอาจารย์จตุวัฒน์นะครับ จะอธิบายว่าเกณฑ์นี้เรา develop มาจากพัฒนามาจาก LEED นะครับ ก็จะมี concept คล้ายๆกัน มีแนวคิดคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็วิธีการให้คะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่ ถัดจากนั้นไปที่หน้า แปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นะครับ ว่าในแต่ละอาคารเขียวที่เราประเมินแล้วนี่นะครับ จะให้เกณฑ์หรือว่าให้ระดับของความเป็นเขียวมากแค่ไหน ก็คือ Certify เราให้ที่ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด คะแนน Silver ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า คะแนนนะครับ Gold ที่ สี่สิบหกถึงหกสิบ คะแนน แล้วก็ Platinum ก็คือ หกสิบเอ็ด คะแนนขึ้นไปนะครับ โดยมีคะแนนเต็ม แปดสิบห้า คะแนนอย่างที่คุณจักรพันธ์ได้นำเสนอแล้วนะครับ ก็ จบสั้นๆนะครับเชิญคุณจักรพันธ์ได้เลยครับ
ครับ ครับผมก็ผมรับหน้าที่มาพูดในหมวดที่หนึ่งนะครับในเรื่องของ building management นะครับ ในส่วนของ building management เนี่ยนะครับก็จะมีข้อบังคับอยู่หนึ่งข้อนะครับซึ่งข้อบังคับนี้ก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติไม่ยากเลยนะครับ ก็คือ คือคือในหมวดนี้ต้องต้องปฏิบัติข้อนี้นะครับเป็นข้อบังคับนะฮะ วัตถุประสงค์ของข้อนี้ก็คือว่าเพื่อให้เพื่อให้เรามีกระบวนการที่ราบรื่นนะครับ จริงถ้าถ้าไปดู ในต่างประเทศอาจจะไม่มีข้อนี้นะหลักเกณฑ์ของต่างประเทศเขานะครับเอ่อไอ อันนี้อันนี้เนี่ย เราเราเราได้ไปเห็น หัวข้อนี้จากหลักเกณฑ์การประเมินอาคารเขียวสำหรับอาคารราชการนะครับซึ่งกรมควบคุมมลพิษนะครับได้ได้ได้ริเริ่มทำขึ้นมาแล้วเราก็มีความคิดว่าก็ก็เหมาะกับประเทศไทยจริงๆนะครับคือว่าเราต้องให้ทุกคนมี พันธสัญญาต่อกันนะครับมี commitment ที่จะเริ่มงานกันมิฉะนั้นเนี่ยเราจะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่า สถาปนิกวิศวกรอยากทำแต่ developer ไม่อยากทำด้วยตอนสุดท้ายก็ตกม้าตายกันอยู่ดีอย่างเงี้ยนะครับคือทำทำไปมันก็เหนื่อยเหนื่อยเปล่าอุตส่าห์คิดไปตั้งเยอะแล้วถึงเวลาคนเคาะสุดท้ายบอกไม่เอาอะไม่อยากไม่อยากทำซะหน่อยมาเสนอทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าถ้าอยากจะเริ่มทำเรื่องนี้ให้สำเร็จจริงๆเนี่ย ทุกคนต้องมีมีความมุ่งมั่นที่จะทำนะครับ developer หรือคนที่เคาะทางด้าน feasibility เนี่ยจะต้องเอาด้วยนะครับในในแง่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าผู้บริหารสูงสุดถ้าเป็นองค์กรเอกชนก็คนที่เคาะทางด้านการเงินได้ด้วยเนี่ยนะครับ มามาเป็นคณะกรรมการคณะทำงานนะครับขึ้นมาประกาศนโยบายเหมือนระบบ ISO นะเราต้องประกาศความมุ่งมั่นก่อนว่าเราจะทำนะครับถ้าตั้งแต่ต้นยังยึกยึกยักยักตั้งแต่วันเริ่มแรกเนี่ยนะครับโอกาสสำเร็จยากนะครับเรื่อง Green Building นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเรื่องของของของต้องการความความความมุ่งมั่นที่จะทำร่วมกันนะครับ วิธีการก็คือขอให้ทำแผนนะครับมีคณะทำงานมีรายชื่อคณะทำงานใครเป็นใครใครจะต้องติดต่อใครนะครับมี สถาปนิกวิศวกรคนไหนรับผิดชอบเรื่องอะไรบ้างนะครับพร้อมกับคิดแผนว่า ในกระบวนการออกแบบและก่อสร้างของเราเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างซึ่งตัวนี้มันจะทำให้ให้เราเริ่มต้นคิดว่า แล้วเราจะทำ design review ตอนไหน design review ต้องทำนะครับไม่ใช่ดีไซน์ไปเรื่อยๆจนเสร็จก่อสร้างแล้วคิดจะมาทำอาคารเขียวนี่มันจะไม่ได้คะแนนอยู่ข้อนึงนะครับมันจะมีกระบวนการที่จะต้องทำการทบทวนการออกแบบว่าการออกแบบนั้นเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ของของการ ของการจะใช้อาคารหรือไม่นะครับก็แผนงานเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราคิดทบทวนเรื่องนี้แต่ต้นนะครับนั้นตัวนี้ก็เป็นเรื่องของแผนงานนะครับ ก็ไม่ใช่ไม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 ่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับขอให้มีตารางเวลากิจกรรมนะครับก็ทำได้ นะครับก็แนวทางการดำเนินการนะครับอันนี้คือยังอยู่ในข้อ บี เอ็ม พี หนึ่ง นะครับคำว่า P นี่คือข้อบังคับนะครับเป็น prerequisite นะครับ พี หนึ่ง ถ้าเป็นถ้าดูจากหัวข้อคะแนนนะฮะ ก็ขอให้จัดตั้งคณะทำงานนะครับจัดตั้งทำแผนดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีผู้บริหารสูงสุด นะครับนะฮะก็เป็นหัวหน้าหน่วยงานหรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับเป็นเป็นหัวหน้าคณะทำงาน หัวข้อถัดไปเป็นหัวข้อ บี เอ็ม หนึ่ง นะครับ Building Management หมายเลขหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกแล้วจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่สำหรับหัวข้อหมวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับทำให้ได้ทุกข้อครับ มันง่ายมากนะถ้าถ้าเทียบกับหัวข้อหลังๆแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่าทำได้ไม่ยากอะไรนะครับ อย่างหัวข้อ บี เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องการสร้างความสร้างความอะไร commitment เหมือนกัน มีพันธสัญญานะครับ ว่าตั้งใจจะทำคือให้ พี อาร์ กับสังคมเลยว่าฉันจะทำเรื่องนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นไปว่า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 ที่เราจะทำนะโดยการที่ให้ติดป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งอันนี้ให้ commit ตอนการก่อสร้าง คือที่ที่ที่ไซต์ก่อสร้างนี่ขอให้มีป้ายที่ว่าเรามี commitment ตัวนี้นะครับ ว่าเราเราจะทำให้อาคารหลังนี้เป็นอาคารเขียวนะครับนะก็ขอให้เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย ถือว่าเป็นเราเราเราต้องการยืนยันนะครับ เผยแพร่สู่ชาวต่างชาติด้วย อันนี้จริงๆผลทางอ้อมที่ที่เราอยากจะได้อีกอันนึงคือทำให้คนเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยในในบ้านเราในประเทศเราก็มีคนสนใจในเรื่องนี้อยู่นะครับนะครับ วิธีการประชาสัมพันธ์เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ก็มีการใช้แผ่นพับก็ได้นะครับ ใช้เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ให้เลือกนะครับ ว่าจะทำกี่ประเภท ติดป้ายประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ หรือเขียนบทความวิชาการว่าตึกของเราเนี่ยเราทำแล้วดียังไงลงตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติก็ได้นะครับ เราต้องการให้เกิดการเผยแพร่ข้อมูลสู่สังคมนะฮะ
อันนี้ทำแค่สองอย่างก็ได้คะแนนแล้ว
ใช่ครับ ให้เลือกทำนะครับนะครับ ก็ขั้นตอนการทำงานก็คือต้องประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ส่วนข้อถัดมานะครับเป็นข้อหัวข้อที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกเหมือนกัน แต่ก็เป็นทางเลือกที่ไม่ยากนะครับ เป็นสิ่งที่พึงกระทำอยู่แล้วโดยทั่วไปนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานอาคารนะครับ เราซื้อรถคันละห้าแสนล้านหนึ่งเนี่ย มีคู่มือหนาปึกเลยออกมารถต้องใช้ยังไง อุปกรณ์ตัวนี้ทำยังไงบ้าง วันนี้เราซื้ออาคารหลังละพันล้าน ผมจะบอกให้ว่าส่วนใหญ่ไม่มีคู่มือการใช้ ผมทำงานด้านบริหารอาคาร ไม่มีฮะ มีแต่แคตตาล็อกของผู้ผลิตส่งมาให้เจ้าของโครงการเก็บเอาไว้ ไอ้ที่เขียนว่าอยู่ในแฟ้ม Operation Manual เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคือยัดแคตตาล็อกกันเข้ามาทั้งนั้นเลย แล้วก็บอกปั๊มจะเปิดปิดยังไง ซึ่งจริงๆไม่ได้ต้องการ สิ่งที่คนใช้ตึกต้องการคือเขาอยากจะรู้ว่าจะเดินเครื่องปรับอากาศยังไงให้ประหยัดพลังงาน ปั๊มน้ำเนี่ยดีไซเนอร์คิดเอาไว้ยังไงนะครับ เปิดตัวนี้ก่อน เปิดตัวนั้นหลัง ตอนกลางคืนเปิดตัวนี้ ตอนกลางวันเปิดตัวนั้นนะครับ อันนี้คือคู่มือการใช้งาน ซึ่งยิ่งตึกที่ออกแบบให้เป็นอาคารประหยัดพลังงานเนี่ย มักจะมีระบบเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระบบปรับอากาศ เดี๋ยวนี้มีอินเวอร์เตอร์ขับปั๊มน้ำขับ chiller ขับ cooling tower นะ มีความเร็วรอบต่างกันไปวัดตรงนู้นมาเซ็นเซอร์ตรงนู้นมาขับมาควบคุมตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีใครเขียนเป็นคู่มือไว้ฮะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ต้องตั้ง ค่า set point เท่าไหร่ แล้วถ้าถ้าคนใช้ตึกน้อยควรจะตั้งค่า set point อย่างไรเพื่อให้ประหยัดพลังงาน จริงแล้วตัวนี้อยู่ในหัวผู้ออกแบบทั้งนั้นเลย ตอนที่ผู้ออกแบบคิดในการออกแบบอาคารนะครับ แต่พอตอนสุดท้ายไปถึงมือคนใช้เนี่ยไอ้ความรู้ตัวนี้มันขาดตอนไปไม่มีนะครับ คนใช้งานหน้างานช่างมีหน้าที่เปิดปั๊มปิดปั๊มก็คิดเอาเองว่าจะต้องเปิดปิดยังไงนะครับ เพราะไม่มีคู่มือให้นะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับ แล้วก็อย่างที่มีการยกตัวอย่างว่าจริงๆเราซื้อของอย่างอื่นนะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาไม่กี่ตังค์ยังมีวิธีตั้งเยอะแยะที่จะต้องบอกเขานะครับ ตึกนี่เป็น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 สิ่งที่ซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งคะแนนที่จะต้องให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้รับเหมานะครับ ต้องผู้ออกแบบนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำด้วยนะครับ แล้วหัวข้อนี้เนี่ยจะไปสอดคล้องกับเรื่องของการทำ commissioning นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการพูดในช่วงต่อไปนะครับว่าตึกเราเนี่ยต้องทำ commissioning พอทำ commissioning แล้วเนี่ยขบวนการ commissioning เนี่ยมันคือต้อง ต้องทดสอบการเดินเครื่องให้เหมือนกับที่ผู้ออกแบบได้คิดเอาไว้ ถ้าผู้ออกแบบคิดว่าจะประหยัดพลังงานยังไงก็ต้องเดินเครื่องให้ได้ตามนั้นนะครับ มันจะเกื้อหนุนกันสอง point ตรงนี้นะครับ นะก็ คู่มือจะต้องทำอะไรบ้าง จริงเรื่องอาคารเขียวเนี่ยเราก็เลยมาย้ำเฉพาะอันที่มันใช้พลังงานเยอะๆจริงๆแล้วตึกควรจะมีคู่มือทุกประเภทนะครับ กระจกแตกจะเปลี่ยนกระจกยังไง อันนี้เป็นเรื่องอันนึงนะถ้าไม่คิดเอาไว้นี่มันก็ยุ่งๆเหมือนกันนะเนี่ยตึกเราในกรุงเทพเนี่ยโดนกระสุนกันไปหลายตึก ใช่ไหมหลายเยอะนะฮะตึกในเมืองนี่เป็นรูกัน หลายหลายตึกเลยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนกระจกกันบางตึกใช้ใช้ค่าใช้จ่ายเป็นล้านเลยนะครับ จะเปลี่ยนยังไงนะครับบางตึกเดี๋ยวนี้ออกแบบมันไม่ใช่ตรงๆที่แบบ หิ้วของขึ้นลงกันง่ายๆมีห้วนตรงกลางขอมข้างล่างนะครับจะเปลี่ยนกระจกส่วนตรงนี้จะเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับ